สวัสดีครับ BigChorn รถบ้านนะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวนะครับ Chevrolet aveo นะครับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะตัว SS Sport นะครับก็เป็น รุ่นที่ทำมา เป็น ให้เหมือนกับว่าทำมาแล้วแบบคนไม่ต้องไปแต่งเยอะนะฮะก็คือจะมีพวกภายในที่ให้อารมณ์แบบว่าสปอร์ตนะครับแบบ สีแดงนะฮะแล้วก็ตัวชุดแต่งรอบคันนะครับที่จะมีมาให้เลยจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น โคมดำมุมส้มนะฮะ ตรงนี้เนี่ยคือถ้าใครซื้อมาตั้งแต่ออกรถใหม่ๆนะครับเอามาใส่ล้อก็สวยแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ที่จะแตกต่างจาก AVEO ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นตัวไมค์3หลุมนะครับตัวไมค์เนี่ยจะมี โครเมียมด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นไมค์3ช่องนั่นแหละนะฮะรถคันนี้เนี่ยเป็นปี 2010 นะตัวนี้มีประกันชั้น 3 ด้วยนะครับแล้วก็ภาษีเนี่ยถึงกันยาเลย นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยมีล้อแม็ก TE 37นะครับแต่ว่ายางอ่ะผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับก็จะมียางให้เลือกนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกเนาะจะมีGood Right นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Maxxis นะครับจะเป็นปี 21 ทั้งปีนะครับเป็นยางใหม่เลยนะฮะก็ราคาขายนะครับ 119,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์นะฮะได้อยู่ที่ 89,000นะครับสำหรับคนที่เครดิตดีนะครับแล้วก็จะสำหรับคนที่ติดแบ็คลิสต์นะครับก็จะจัดได้อยู่ที่ 74,000นะครับ เอา 119,000 บาทลบไปนะครับก็จะเป็นเงินดาวน์นะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่รับคนที่ทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพนะครับ นะฮะย้ำเลยนะครับแล้วก็ไม่รับคนที่ทำงานอยู่กรุงเทพด้วยตรงนี้ต้องแจ้งเอาไว้ก่อนฮะเดี๋ยวจะผิดหวังกันนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยแดดค่อนข้างร้อนต้องแจ้งไว้ก่อนนะฮะแสงบางมุมนะฮะอาจจะทำให้สีรถเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามจะชี้จุดนะฮะแล้วก็รายงานให้ตรงที่สุดนะครับก่อนที่ทุกท่านจะมาดูกันนะครับผมโอเคครับไปครับ มารับชมพร้อมๆกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น Chevrolet aveo ปี 2010 เครื่องยนต์ 1.6 นะฮะเกียร์ออโต้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่น SS นะครับรุ่นย่อยนะฮะแล้วก็สังเกตได้เลยว่าจะมีตัว SS นะครับอยู่ข้างๆแก้ม นะครับอยู่ใต้ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับน็อตไม่เคยขยับเลย นะฮะแล้วก็คาดด้านหลังเนี่ยจะเป็นโครเมียมด้วยนะครับ ตรงนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก TE 37นะฮะยางก็ปีเก่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้เลยนะครับราคา 119,000 บาทนะแล้วก็จะมีท่อนะครับไส้ย้อนนะครับคันนี้เป็นท่อไส้ย้อนนะท่อเนี่ยมีหลายแบบนะครับแต่ว่าคันนี้จับใส่ท่อไส้ย้อนนะฮะโอ้ท่อนี่มีเยอะนะไส้ย้อนไส้เยื้องไส้เฉียงไส้ตรงไส้เกลียวโอ้ไส้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดไส้สับปะรดไส้สตรอเบอรี่ไม่มีนะครับ เอาละฮะก็ ไฟดวงไฟหน้านี่ก็ติดหมดนะแล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีด้วยนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้รถคันนี้มีประกันชั้น2ด้วย เอ้ยไม่ใช่ชั้น2สิชั้น3นะครับต้องขออภัยชั้น3นะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็นโคมดำมุมส้มมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับขัดไฟตาเรียบร้อยแล้วนะฮะภาษีก็ไม่ขาดนะครับ66เลยกันยานะครับคันนี้เนี่ยได้ reset ตัวเครื่องยนต์สายพาน timing อะไรต่างๆไปเรียบร้อยหมดแล้วครับทั้งวาล์วน้ำปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ timing เนาะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปรับชมสีสันแบบเจาะลึกพร้อมๆกันนะครับเอาละครับฝากระโปรงหน้านะ ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยเต็มทั้งบานเลยครับสีเต็มนะครับไม่ต้องบอกอะไรมากนะเพราะมันเต็มอยู่แล้วนะครับส่วนกันชนหน้าเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับจะมีรอยเหี่ยวนะครับ ตรงที่มันเข้ามุมนะฮะนิดหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีรอย ขูดขีดบ้างนะครับแล้วก็มีรอยเหี่ยวตรงนี้อีก นะครับ อ่ะมาแก้มหน้าขวามานะฮะตรงนี้ก็ จะมี เม็ดสีนะครับ1จุดนะครับแต่ว่ารถบางนะ รถไม่เคยชนหนักนะครับตรงหูเนี่ยก็จะมี รอยสีเหมือนกันนะครับ1จุดแล้วก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ผมไม่ได้สั่งเก็บนะเพราะว่าสีสันเนี่ยเดี๋ยวจะเพี้ยนกันไปใหญ่นะครับ โอเคมาดูกันที่ประตูหน้าขวานะครับก็จะมีริ้วรอยเปิดไปกระแทกบ้างนะตรงนี้จะมีรอยแมวข่วน เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้น่าเก็บนะเพราะว่า มันค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้ทำมาหมด ทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานเนาะช่วงล่างก็ดีด้วยนะครับมาดูกันที่ประตูหลังขวานะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับไม่ออกนะครับผม ก็ตรงนี้เราจะมีพวกคราบกาวซิลิโคนที่ยิงเอาไว้นะครับแล้วมันก็เริ่มหลุดลอกล่อนบ้างเล็กน้อยนะ เอาละหลังคานะครับ หลังคาก็เดิม โอ้โหบ้องๆเลย นะฮะมาดูกันที่สะโพกหลังขวานะครับตรงนี้ก็เดิมเหมือนกัน ตรงนี้ก็สีสวยเลยนะฮะจะมีประตูหลังขวาตรงนี้นิดนึงนะฮะที่จะเปิดไปกระแทก นะครับ อ๋อจะมีนิดนึงนะ จะมีริ้วรอยแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าน่าจะออกเอาออกนี่ออกนะครับอาจจะเป็นคราบแป้งที่ผมขัดสีนะเอาล่ะมาดูกันที่กันชนหลังนะครับ กันชนหลังเนี่ย สีสันก็สวยงามนะไม่มีริ้วรอยแผลสดแผลเปื่อยแผลผุพองเป็นหนองถึงก็ต้องเรียกใช้โคน้ำนะครับไม่มี นะครับ แหมหยอดไปอีกสักหนึ่งดอกนะฮะแล้วก็ฝาท้ายก็เดิมเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีตูดเป็ดหลังด้วยนะครับนี่จะเห็นได้ว่าตูดเป็ดเนี่ย จะเป็นทรงที่ใหญ่ๆนะปกติแล้วมันจะมีตูดเป็ดทรงเล็กด้วยนะครับอันนี้จะเป็นตูดเป็ดทรงใหญ่นะครับซึ่งมีเฉพาะในตัว SS เท่านั้นนะครับโลโก้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะนี่ SS นะฮะ นี่โอเค ป้ายทะเบียนนี้ก็ป้ายทะเบียนเดิมแต่ออกรถเลยนะบอกให้ เชฟโรเลตเนี่ย เอาละแก้มหลังซ้ายนะครับ สีเต็มหมดเลยนะมีรอยแบบขวดเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยตอนนี้ฝั่งนี้แสงแดดจะส่องมานะครับก็อาจจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ย มองไม่เห็นหรืออาจกล้องอาจจะจับไม่เจอนะครับประตูหลังซ้ายเนี่ยก็สีเต็มเลยนะครับตรงนี้จะมีคราบ น้ำเดี๋ยวขัดไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะขัดให้อีกนะครับ ก็พยายามขัดกันอยู่ นะฮะตรงนี้แล้วก็สเกิร์ตด้านฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้จะมีรอยถลอกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นรองเท้าแหละเวลาคนขึ้นคนลงเนี่ยจะลงมาครูดนะครับ แล้วก็ประตูหน้าซ้ายเนี่ยจะมีรอยแต้มนะครับ โอ้แต่ออกเลยฮะตรงนี้ นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็มีตรงนี้อีก หูตรงนี้ก็จะมีถลอกบ้างนะครับ แล้วก็จะมีสีกระเทาะออกไปนะครับ2 เม็ด มาดูที่ป้ายภาษีนะครับ กันยา66นะครับ มีประกันชั้น3นะถึงเดือน5ปี66เลยนะครับ นี่จะมี SS อีกหนึ่งตัวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ารถคันไหนบอกว่าเป็น SS หรือเป็นที่ภายในเป็นสีแดงเนี่ย แต่ว่าพวกนี้รายละเอียดพวกนี้ไม่มีนะครับ ก็ให้สันนิษฐานก่อนเลยครับ อาจจะเป็นรถที่ อยากจะ SS นะครับ แต่ว่าตัวดั้งเดิมไม่ใช่ครับ แล้วก็มาหาซื้อภายในสลับเอามานะครับนะแล้วก็ตัวยางนี่ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวรอใครที่สนใจเนี่ยก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนให้ หรือว่าถ้าจะไม่เอาเปลี่ยนยางเนี่ยเอาเป็นส่วนลดไป 4,000 บาทได้เลยนะครับ เป็น 115,000 บาทนะครับผม นะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ห้องเครื่องกัน เลยนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็ห้องเครื่องเนี่ยก็ reset ทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวาล์วน้ำอะไรต่างๆที่อยู่เนี้ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ แล้วก็สารมนฟองน้ำเนี่ยยังดูสภาพดีนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายนะ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ โอเคนี่ก็เดี๋ยวต้องขับไปรับในชอนอีกแล้วนะครับ มันเท่อย่างนี้เนาะ เอาละครับมาดูกันที่น็อตนะฮะหัวน็อตเนี่ยไม่เคยขันเลยนะครับ ทั้งฝาหน้าฝาหลังเลยนะฮะ รอยเส้นอาร์คต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพคงเดิมนะครับ จากโรงงานนะรอยปาด ของกาวนะครับ นี่หัวน็อตนะฮะ เอาละครับก็ ประมาณนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เดินทางไกลได้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ น่าใช้งานนะครับ ช่วงล่างตอนนี้บอกเลยว่าขับเข้าโค้งเนี่ยมั่นใจมากเลยนะฮะมันตัวมันหนักนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นดีตรงที่ว่าเป็น 1.6 นะฮะก็ทำให้พาตัวหรืออัตราการเร่ง มันดีกว่า 1.4 นะครับ แล้วก็ เรื่องน้ำหนักเนี่ยทำให้ถ่วงดุลนะฮะทำให้มันเป็นรถเหมือนแบบตันๆนะวิ่งไปไหนมาไหนแล้วมันแบบไม่โคลงเคงเจอทาง โล่งๆนะครับ แล้วก็มีรถสวนมาเนี่ยไม่วูบวาบไม่โยนนะครับผมเอาละครับไปดูกันต่อที่ภายในกัน ครับเรามาต่อกันเลยนะสำหรับภายในนะครับ นี่แผงประตูเนี่ยจะเป็นลายตารางหมากรุกนะครับ ทั้งแผงประตูทั้งเบาะเลยนะฮะทั้งหัวหมอนด้วย จะเป็นลายตารางหมากรุกทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูกันที่เรือนไมล์นะครับ จะเป็นไมล์3ช่องแบบนี้นะที่ผมเรียกว่าไมล์3หลุมนะฮะแล้วก็ตัว พวงมาลัยเนี่ยคนขับจะเป็นถุงลมนะครับ แล้วก็วิทยุจะเป็นบลูทูธนะครับอะไรต่างๆก็จะมีเหมือนกับรุ่น AVEO ปกติทั่วไปหมดเลยนะฮะพวกที่วางแก้วเอ่ยที่ใส่ของนะครับ แล้วก็จะมี book service นะครับ ตรงนี้จะเป็นประกันนะฮะเดี๋ยวจะแง้มให้ดูประกันนิดนึงก่อน นี่ ประกันมันอยู่ที่ 2,300 นะ เป็นประเภท 3 นะครับเนี่ย 2,300 นะครับเหลือถึงเดือน อยู่ไหนวะนี่ สิ้นสุด 19 เดือน 5 66 นะครับ ก็ยังเหลืออีก 6 เดือน 7 เดือนนะครับ เอาละก็เดี๋ยวไปดูแถวหลังกันนะครับแล้วก็จะมีจุดแตกต่างก็จะเป็นนี่ครอบช่องแอร์แต่ว่าตรงนี้มันสามารถซื้อมาแต่งกันได้นะครับ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดไฟตัดหมอกนะครับอยู่ตรงนี้ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเปิดไฟตัดหมอกหลังนะครับเอาไว้เวลาฝนตกๆเนี่ยเปิดแล้วคนก็จะมองเห็นเราชัดขึ้นนะฮะ นะครับปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้าเนาะรีโมทก็เป็นไฟฟ้า ไม่ใช่เปิดรถก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ โอเคจะมีพักแขนมาให้ด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเบาะด้านหลังโอ้นิดนึงตรงนี้ก็จะมีปรับนี่ ปรับสูงปรับต่ำได้ เห็นไหม เวลาขับไกลๆเนาะมันจะเมื่อยก้นนะครับโอเคครับไปครับ เอาละครับมาต่อกันเลยนะครับก็ภายในเนี่ยก็แบบนี้เลย นะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเบาะพับได้ด้วยนะ นี่ นะครับพับได้ทั้งสองข้างเลย นะฮะนี่ฮะโมเดลนะครับปี 2010 นะเดือน 3 ผลิตมาวันที่ 22 เดือน 3 ปี 2010 เลย นะครับก็จะมีแจ้งไว้เลยนะฮะตรง belt ด้วยเหมือนกันนะครับด้านหลังเนี่ยจะมี belt อยู่ทั้งหมด 3 จุดนะครับนั่งกลางนั่งซ้ายนั่งขวานะครับ ตรงที่ใส่ของนะจะมีมาให้ทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับต้องบอกว่ามันเป็นตัวพิเศษนะรถรุ่นนี้ ตัว 1.6 เนี่ยผลิตออกมาไม่กี่ร้อยคันนะครับไม่ถึงพันคัน ครับเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะผิดพลาดอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับหรืออาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับตรงนี้จะมี ที่ใส่แว่นตานะครับ ที่เก็บแว่นตานะฮะโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะฮะอะไรหลายอย่างสำหรับใครที่เคยดูคลิปผมมาแล้วเนี่ยคิดว่าก็คงแตกต่างกัน อยู่ไม่มากนะฮะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นตัวเบาะนะครับแล้วก็จะเป็นตัวชุดแต่งแล้วก็ตัวไมค์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ในฝาท้ายกันครับ มาครับมาเปิดฝาท้ายดูกันนะฮะ ก็สำหรับคันนี้เนี่ยน็อตฝาท้ายก็ไม่เคยขยับนะครับเดี๋ยวจะเริ่มตั้งแต่ฝั่งซ้าย ก็ถ้าแผ่นกล้องเร็วไปนะครับจะมีพับนิ่งอยู่ช่วงท้ายด้วย นะฮะก็จะหัวน็อตจะไม่เคยขันเลยนะครับ แล้วก็ลายเส้นต่างๆนะครับไม่เคยโดนจากด้านข้างนะฮะ แล้วก็ พวกสีสันอะไรต่างๆเนี่ยสับคันนี้ก็ยังถือว่ายังสวยงามนะฮะซื้อไปก็ต้องบอกว่าขับได้เลยอ่ะนะฮะเพราะว่าผมทำตัวเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับแล้วตัวช่วงล่างก็ทำไปแล้วนะฮะเหลือแค่ยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะ โอเคนะครับไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยนะครับคันนี้ นะฮะอ่ะโอเคนะครับก็ตัวนี้เปิดฝาท้ายเป็นรีโมทด้วยนะ ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่3ด้วยมีไฟเบรกดวงที่3โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมๆกันนะฮะ ในช่วงต่อไป เอาละครับผมเรามาสรุปกับเจ้าเชฟคันนี้พร้อมๆกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็ถ้าขายสดเนี่ยก็ลดได้นะครับแล้วก็มีบริการส่งต่างจังหวัดด้วยนะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่แสบตานะเดี๋ยวกันไว้หน่อยนะครับมีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับคันนี้รับแลก turn ทุกรุ่นด้วยนะครับใครที่สนใจจะแลกจะ turn เนี่ยก็รบกวนส่งรูปมานะฮะแต่ว่าต้องขอคนปรึกษาในครอบครัวมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามาคุยแล้วก็แบบ พอถึงเวลาแล้วก็จะแลก turn เนี่ยก็แบบหายไปเลยนะฮะอย่างนี้ก็มันจะไม่เสียความรู้สึกนะครับไม่ใช่แบบว่าคำพูดต้มยำการกระทำต้มจืดอะไรฮะอย่างนี้ไม่ไหวนะ <laughs> เพราะว่าบางทีเราคุยดีลจนถึงตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็หายไปเลยนะฮะมีหลายท่านนะผมก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะฮะก็บางคนอาจจะยังไม่พร้อมจริงๆก็ได้นะครับ เอาละครับก็คันนี้นะครับค่าตัวนะครับ119,000 บาทนะครับไม่เปลี่ยนยางรถไป 4,000 นะครับเหลือ 115,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ไม่เปลี่ยนยางนะครับแล้วก็จะใช้ยางเส้นนี้ไปจริงๆก็ยังใช้ได้นะมีดอกด้วยแต่ว่าแค่อาจจะมีลายเส้นลายแตกนิดนึงนะครับภาษีไม่ขาดนะครับเป็นตัว 1.6 SS นะครับจากโรงงานเลยนะครับภายในแดงไม้3หลุมนะครับมีประกันชั้น3ด้วยนะครับเอาละครับก็ดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับโทร 085-441-8189 นะครับเบอร์โทรเนี่ยผมจะขึ้นไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมวันนี้หน้าตาค่อนข้างจับ คำเหลือเกินนะฮะยังไงก็ช่วยมาซื้อรถหน่อยครับเพราะว่าเริ่มเครียดแล้วรถขายไม่ออกหลายคันเลยนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบิ๊กชอนรถบ้านเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดูภาพนิ่งช่วงท้ายคลิปนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาตลอดนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน BigChorn รถบ้านเรื่อยมานะครับแค่หนึ่งวิวนะครับที่หลงเข้ามาดูเนี่ยผมก็ขอบพระคุณมากแล้วนะครับไม่ต้องกดติดตามก็ได้แต่จริงๆแล้วก็อยากให้กดติดตามนะฮะก็ลาไปเลยครับผมสวัสดีครับ